สวัสดีครับ พบกับผมปอนเซลฟอร์ดนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับ รุ่น Wildtrak นะครับ ขับเคลื่อน4ล้อ เครื่องไบโทโบนะครับ ราคาขายนะครับ 1,265,000 นะครับ ตัวนี้เป็นสีเทาดำนะครับ เรามาดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเนี่ย ได้ทำการเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นแบบรังผึ้งนะครับ เนี่ยครับรังผึ้ง พร้อมไฟ LED 3 ดวงนะครับ ตัวหนังสือ Ford สีขาวนะครับ ตัดดำ จมูกด้านหน้านะครับ เป็นจมูกตัวสกู๊ปตัวเตี้ยนะครับทำสีตัวรถนะครับ ตัดดำด้าน ด้านข้างจะยิงซิลิโคนด้วยนะครับ เพื่อความแน่นหนา ครับผม แล้วก็ ด้านหน้านะครับ จะมีครอบไฟหน้าด้วย เป็นสีดำด้านนะครับ แล้วก็ซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะครับ 6 หมุด 6 นิ้ว สีดำด้านนะครับ ส่วนล้อนะครับ จะเป็นลายดอกไม้ขนาด 18 พร้อมยางนะครับ ยางตัวนี้จะเป็นยางมอนเตอร์นะครับ เป็น AT1 นะครับ ขนาด 265 นะครับ ทับ60 ทับ 18 นะครับ เต็มซุ้มกำลังสวยนะครับ แล้วก็ฟิล์มนะครับ ฟิล์มรถคันนี้นะครับ เป็นลามิน่า 3 บานหน้าเนี่ยนะครับ จะเป็น 60% ส่วน 3 บานหลังเนี่ยจะเป็น 80% นะครับ ทนตลอดกำลังดีไม่ร้อนมากครับ แล้วก็จะมีถ้วยรองมือเปิดนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ มีครอบถังน้ำมันดำด้านนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุด ด้านหลังนะครับ ตัวนี้นะครับไคลแม็กเลย ตัวนี้จะเป็น sport bar เป็นของ Hamer นะครับ ของเดิมโรงงานเนี่ยเราทำการถอดออกนะครับ ยกชุดออกพร้อมกระบะ liner เดิมๆเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกระบะ liner ใหม่ นะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้จะมีไฟเบรกตรงนี้3เลยนะครับ ด้านท้ายจะมีครอบ ไฟท้ายนะครับ เป็นดำด้านนะครับ แล้วก็ ชุดกันชนเหล็กนะครับ สวยงามมากครับตัวนี้ ครับผม ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจนะครับรถ Ford นะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 086-3440739 นะครับปอนด์ฟอร์ดปทุมนะครับ หรือลูกค้าท่านใดมีรถ Ford อยู่แล้ว จะแต่ง โทรมาสอบถามได้เลยครับ แนวแต่งมีหลายแนวมากครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะลอง แต่งรถ แนวอื่นให้ดูอีกนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ